สวัสดีครับ แฟนๆ คิกออฟ ศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ เมื่อคืนนี้กับผลที่ออกมาก็ทำเอาหลายๆคนแปลกใจไม่มากก็น้อยแหละครับ ทั้งผลสกอร์ที่ออกมาหลังจากจบการแข่งขันทั้ง สาม คู่ รวมไปถึงการยิงประตูที่ต้องบอกว่าช็อกแฟนบอลทั่วโลก ด้วยระยะยิงที่เกินครึ่งสนามของพาทริกชิค บอกเลยว่าตอนที่ผมเห็นลูกฟุตบอลเข้าประตูไปถึงกับต้องร้องคำหยาบออกมาในระหว่างที่กำลังดูเกมฟุตบอลคู่นี้อยู่เลยล่ะครับ แต่ก่อนที่จะไปฟังสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ในค่ำคืนที่ผ่านมา ผมก็ฝากทุกท่านกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณผู้ชมจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา คิกออฟ ที่จะพยายามลงคลิปข่าวสารฟุตบอลให้มากขึ้นครับ เริ่มกันที่คู่แรกที่ลงทำการแข่งขันในเวลา สองทุ่มในบ้านเรานะครับ ระหว่างสกอตแลนด์ที่ลงสนามพบกับสาธารณรัฐเช็กที่สนามแฮมเดนพาร์คในเมืองกลาสโกว์ประเทศสกอตแลนด์ครับ ก่อนที่เกมนี้จะเริ่มต้นขึ้นบรรดาเซียนบอลก็ต่างเทใจให้กับสกอตแลนด์ เนื่องจากความได้เปรียบในการเป็นเจ้าถิ่น และยังมีสถิติที่ไม่แพ้ใครมาใน ห้า เกมหลังสุด ซึ่งมันสวนทางกับเช็กนะครับที่ยังไม่สามารถเอาแน่เอานอนในเรื่องของฟอร์มการเล่นได้ ในเกมนี้สตีฟคลาร์กกุนซือของสกอตแลนด์เลือกจัดทัพมาในระบบ สาม ห้า สอง โดยฝากความหวังในแนวรุกไว้กับคู่กองหน้าอย่างลินดอนไดส์ซึ่งจะประสานงานร่วมกับไรอันคริสตี้ทางด้านเช็คของยาโรลาฟซิลฮาวีวางหมากมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยใช้หน้าเป้าเป็นพาทริกชิกทำเกมรุกร่วมกับลูคัสมาโซปุส วลาดิเมียร์ดาริดาและยาคุบยานโต ผลปรากฏว่าในช่วงท้ายครึ่งแรกครับเช็คได้ประตูขึ้นนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ จากจังหวะต่อเนื่องจากลูกเตะมุมทางฝั่งซ้ายที่หลุดไปถึงฝั่งขวา แล้วก็เป็นวลาดิเมียร์ชูฟาวที่หลุดเข้าไปหยอดบอลเข้ากลางทำให้พาทริกชิกขึ้นหม่งนิ่มๆบอลเสียบเสาสองไปอย่างหมดจดงดงามครับ เริ่มครึ่งหลังได้ไม่นานในนาทีที่ ห้าสิบสอง เช็คก็ได้ประตูนำห่างเป็น สองต่อศูนย์ เริ่มจากแจ็คเฮนรี่กองหลังสกอตแลนด์ยิงไปติดบล็อกโทมัสซูเชกกระดอนกลับมาที่กลางสนาม พาทริกชิกวิ่งมาถึงบอลและเหลือบไปเห็นทางฝั่งผู้รักษาประตูของสกอตแลนด์ออกมาไกลจากปากประตูมากนะครับ ก็เลยตัดสินใจยิงไกลจากครึ่งสนาม ส่งให้บอลฮุกเสียบใต้คานเข้าไปอย่างสวยงาม ด้วยระยะห่างจากประตูถึง สี่สิบเก้าจุดเจ็ด หลาด้วยกัน ส่งผลให้สาธารณรัฐเช็กสามารถเอาชนะสกอตแลนด์ไปได้ด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ ครับ เก็บ สาม แต้มแรกประเดิมศึกยูโรในครั้งนี้ได้สำเร็จ หลังจบเกมทางด้านของพาทริกชิกก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงจังหวะยิงไกลว่าผมเห็นเขามักออกมาห่างจากเส้นประตู ผมเล็งสถานการณ์แบบนี้ไว้ตั้งแต่ครึ่งแรกแล้ว ผมคอยดูอยู่ว่าเขายืนตำแหน่งตรงไหน โดยประตูของพาทริกชิกลูกนี้นะครับ ก็ส่งผลให้เขากลายเป็นนักเตะที่สามารถทำประตูได้ ด้วยระยะไกลสุดในประวัติศาสตร์การแข่งขันศึกชิงแชมป์ฟุตบอลแห่งชาติยุโรป หรือว่ายูโร นับตั้งแต่ที่มีการบันทึกสถิติมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ครับ จากนั้นในเวลา ห้า ทุ่มก็เป็นเกมพบกันระหว่างโปแลนด์กับสโลวาเกีย ทั้งฝั่งโปแลนด์เจ้าบ้านจัดทีมมาในระบบ สี่ สาม สาม วางปิโอเตอร์ซิลินสกี้ โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ คามิลจอชเวียก เป็นสามประสานในแนวรุกครับ ส่วนทางด้านของสโลวาเกียผู้มาเยือนเลือกใช้แผน สี่ สี่ สอง โดยมีมาเร็กฮัมซิกจับคู่กับอันเดรสดูดาเป็นคู่หัวหอก ในนาทีที่ สิบแปด ครับ สโลวาเกียออกนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ จากความยอดเยี่ยมของโรเบิร์ตมักที่แตะลอดขาบาตอสเบเรชินสกี้เข้าเขตโทษทางซ้ายก่อนที่จะยิงอัดด้วยขวา ส่งบอลชนเสาเด้งมาโดนวอเชคเชสนี่เข้าประตูไปนะครับ ครึ่งหลังผ่านไป สามสิบ วินาทีครับ โปแลนด์ตีเสมอได้เป็น หนึ่งต่อหนึ่ง โดยมาเตอุสคลิกชิ่งมาให้กับมาเซียสรีบุสสอดเข้าเขตโทษทางซ้ายก่อนตบเข้าในคาโรลิเนสตี้ยิงโดนไม่เต็มแต่ว่าบอลมันไหลผ่านมือมาตินดูบราฟกาเข้าเสาไกล แต่ว่าหลังจากนั้นในนาทีที่ หกสิบสอง ครับ โปแลนด์ได้เหลือ สิบ คนในจังหวะที่คริโคเวียชไปตัดฟาวล์ฮาคุปฮโรมาดาส่งผลให้โดนใบเหลืองใบที่สองเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามครับ หลังจากนั้นในนาทีที่ หกสิบเก้า สโลวาเกียก็ขึ้นนำอีกครั้งจากลูกเตะมุมทางด้านขวาของโรเบิร์ตมักเปิดเข้าเสาแรกมาเรตฮัมซิกสกิดเข้ากลางครับ มิลานสกินเนียเหยียดขาเกี่ยวบอลก่อนที่จะยิงด้วยขวาเสียบมุมซ้ายมือครับ จบเกมสโลวาเกียสามารถบุกมาเอาชนะโปแลนด์ไปได้ สองต่อหนึ่ง คว้า สาม แต้มเต็มไปครองในเกมนี้ครับ คู่สุดท้ายเป็นการแข่งขันของทีมขวัญใจแฟนบอลชาวไทยอีกหนึ่งทีม นั่นก็คือการพบกันระหว่างทีมชาติสเปนดวลกับสวีเดนที่เมืองเซบียาประเทศสเปนครับ ลุยเอนริเก้กุนซือชาวสเปนเลือกจัดทัพมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยใช้ สาม แนวรุกเป็นเฟรันตอเรส อันบาโรโมราตา และดานี่โอโม ส่วนทางด้านสวีเดนของยานเน่แฮนเดอร์สันวางหมากมาในแผน สี่ สี่ สอง ครับ ใช้คู่กองหน้าเป็นมาคุสเบิร์ก ประสานงานร่วมกับอเล็กซานเดอร์อิซัก ในเกมนี้สเปนเปิดฉากบุกเข้าใส่สวีเดนอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่แม้ว่าจะเปิดเกมรุกอย่างหนักเพื่อหวังทำประตูได้ แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถเจาะแนวรับของสวีเดนได้ทำให้จบเกม เก้าสิบ นาที สเปนทำได้แค่เสมอกับสวีเดนไปอย่างไร้สกอร์ ศูนย์ต่อศูนย์ แบ่งกันไปทีมละ หนึ่ง คะแนน หลังจากจบเกมนี้ครับ หลุยส์เอนริเก้ เทรนเนอร์ทีมชาติสเปนก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าลูกทีมของเขาทำได้ดีกว่า แต่ว่าแค่จบสกอร์ไม่ได้เท่านั้นเองครับ ฟุตบอลมันก็แบบนี้แหละ มันคงจะดีมาก หากสามารถคว้าชัยชนะมาให้แฟนบอลในสนาม เพราะวันนี้พวกเขายอดเยี่ยมมากตลอดทั้งเกม พวกเราเป็นทีมที่ดีกว่ามาก คู่แข่งพยายามลงไปรับ เรา control เกมได้หมด และพยายามสร้างโอกาสให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เรามีโอกาสมากพอที่จะเอาชนะเกมได้ แต่สิ่งที่ผิดพลาดคือเราใช้โอกาสพวกนั้นไม่ได้ มันชัดเจนมากเราก็เห็นแล้ว